Run test vacuum หนึ่งปั๊ม สองจุดสี่สองจุดสี่ แรงดันเกือบสองบาร์ vacuum ประมาณ ลบ ศูนย์ ศูนย์จุดสามเกือบศูนย์จุดสี่ นี่หนึ่งตัว run คู่ แรงดัน แตะอยู่สองบาร์ vacuum ฝั่งดูด อยู่ประมาณ เกือบ ลบศูนย์จุดหก ศูนย์จุดห้าเกือบถึงศูนย์จุดหก ปิดปั๊มสองตัว แรงดันค้างอยู่ประมาณเกือบ เกือบสองบาร์ vacuum gauge อยู่ที่ศูนย์